เคล็ดลับเสริมความปังต้อนรับปีมะโรง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ให้อยู่ดีกินดีให้มีมั่งมีสีสุข ให้ได้รับโชครับทรัพย์จากองค์พญานาค ก็เราก็ต้องดูว่าพญานาคชอบอะไร พญานาคนั้นชอบคนมีศีลมีธรรม ชอบคนที่ไม่อารมณ์ร้าย ไม่อารมณ์ร้อน ชอบคนที่ให้ทานเก่งๆ เราก็ทำทุกอย่างเพื่อเพิ่มความปัง เราจะต้องเพิ่มพลังงานบวกให้กับตัวเองก่อน และพลังงานบวกนี้จะสามารถเป็นประตูเปิดรับ สามารถเปิดรับพลังงานนอกมิติที่มาจากเหล่าพญานาคซึ่งเป็นชาวโลกทิพย์ได้ ดังนั้นเราจะต้องพยายามถือศีลให้ดีกว่าเดิม ศีลห้าเราขาดอะไรบ้าง ขาดตกบกพร่องอะไรบ้าง ส่วนใหญ่แล้วจะพร่องกันเรื่องวาจา หรือฆ่าสัตว์เล็กๆน้อยๆ เช่นเผลอตบยุง อะไรแบบนี้เราก็ต้องพยายามอดทนให้มากขึ้น มีสติให้มากขึ้น ก่อนพูดคิดทำอะไร เราก็ทำให้ช้าๆลง คิดให้เยอะๆก่อนจะพูดอะไรเราก็สำรวมให้ดีๆ คิดหน้าคิดหลังว่าพูดออกไปแล้วมันดี หรือไม่ หรือได้แค่ความสะใจ หรือได้แค่ความบันเทิง ฟุ้งซ่าน หรือนินทาว่าร้าย ชวนติฉินนินทา นินทาคนอื่นหรือไม่ แบบนี้เราต้องสำรวมระวังให้ดีๆ ยิ่งศีลบริสุทธิ์เท่าไหร่ วาจาของเราก็จะยิ่งศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นเท่านั้น เวลาพูดอะไรมันก็จะเป็นจริง โดยเฉพาะถ้ายิ่งเอามาพูด เรียกเงินเรียกทอง เรียกความสุข เรียกความสำเร็จ มันก็จะสุขสำเร็จ การเจรจาค้าขาย การเจรจาต่อหน้าผู้ใหญ่ ก็จะทำให้ประสบความสำเร็จ ตรงนี้เนี่ยแหละมันเป็นพลังงานบวกของตัวเองก่อน เมื่อพลังงานบวกของตัวเอง มาเจอกับปีของพญานาค ซึ่งเป็นปีที่พญานาคเรืองรอง พญานาคท่านจะแสดงฤทธิ์แสดงอานุภาพมาก มันก็จะยิ่งผนวกกันกับกรรมดีของเรา พลังงานบวกในตัวเรา ยิ่งช่วยเสริมกันเข้าไปใหญ่ ยิ่งปังไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นเราอย่าหวาดวิตกใดๆ ให้สร้างพลังงานบวกให้มากๆ เสริมสร้างดวงทุกอย่างให้มันดี เสริมสร้างศีล เสริมสร้างธรรม ปฏิบัติวิปัสสนาภาวนา เจริญสติให้มากๆควบคุมพฤติกรรมของตนเอง แก้ไขข้อบกพร่องจุดด้อยของตนเอง และอย่าลืมต้องถ้าเกิดเราเป็นสายที่ศรัทธาพญานาค ยังคงเชื่อมโยงกับพลังงานพญานาคอยู่ ควรมีเครื่องรางวัตถุมงคล หรือสิ่งนำโชค สิ่งนำพลังงาน สิ่งที่สื่อสารพลังงาน เชื่อมพลังงานต่อกับองค์พญานาคไว้พกติดตัว และพยายามตั้งจิตอธิษฐาน เชื่อมโยงมันอุทิศบุญกุศลให้ให้กับแหล่งพลังงาน นั่นก็คือเหล่าองค์พญานาคหรือเทวดา สายพญานาคที่เรานับถือ พยายามอุทิศถวายบุญให้ท่านบ่อยๆ หรือพยายาม เกื้อกูลให้โอกาสให้ท่านได้สร้างบุญ เช่นบูชาวัตถุมงคลของท่าน เพื่อให้ท่านได้ปัจจัยทรัพย์ในเมืองมนุษย์ในการสร้างทานบารมีเป็นของท่านเอง นี่แหละวิถีบุญ วิถีพลังบวกทุกๆอย่างทุกๆทางที่เรากระทำจะมาเสริมความปัง จะทำให้เรารุ่งโรจน์มากที่สุด เป็นอีกปีหนึ่งที่จะทำให้ลูกหลานพญานาครุ่งเรือง รุ่งโรจน์มากๆเลยทีเดียว ปีนี้มะโรง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ